เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพราะผมพี่เกมอากาศนะครับ วันนี้มาอยู่เกม PB เช่นเคยนะครับ คือเอ่ออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ น้องน้องอะไรสักอย่างครับ น้องชื่อเฟซว่ากิตตินชลานันท์นะครับผม บอกว่าให้มารีวิวค้อนใหม่นะครับ มันเป็นไม่รู้ว่าค้อน บอกให้รีวิวค้อนใหม่ ไม่รู้มันใหม่หรือเก่า มันก็ต้องเปิดจากกล่องนะ มันก็ไม่รู้ว่า ก็ชื่อใน YouTube ก็เป็นกิต กิตตินันชานนท์นะ กิตตินชาลนันท์นะครับผม โอเค ค้อนแม่งความแรงเป็นร้อยเลยไอ้บ้า ทุบทีหัวสั่นเลือดความแรงเท่าบาเลต ในขนาดนั้นใครทักอะไรมาวะ เอ่อเดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้นี่มันมันตายอยู่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่า แบบไม่มีเป้าขึ้นไง มันต้องตายแล้ว โอเค ก็คืออยากให้เข้าใจกับบางคนนะ เพราะว่าพี่ครับ พี่ครับ เรดี้ผมเลยครับ ไม่ทันแล้วครับ จะตายแล้ว ไม่ทันจริงๆเซตแปดเมื่อกี้หก เอ่อ วัส มันเป็นชาออสอะไม่อยากเล่นชาออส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  ย้ายแนวแล้วกันครับแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ วันนี้จะหาเจอไหม ตัดแม่ง อ๋อ เซนมันสั้น มา ค้อนทุบที หัวยุบ เห็นไหมฮะ ไอเนี่ยฮะ ขายโค้ด เอ็ม สองร้อย บาเลตแจ็คแฮมเมอร์ อาร์คิส อันนี้ครับ อย่านะครับ โดนโกงครับ เชื่อเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะตอนนี้โค้ดบาเลตมันได้หายไปจากโลกแล้วครับ มัน มันไม่มีแน่นอนนะฮะ เตือนไว้ก่อนนะครับผม อ๋อ เมาเร็วมาก
All right, let's move out.
มันจะตายจริงหรือเปล่าเนี่ย เรามาดูกันก่อนครับว่า อ่า มันเหมือนแฟรงค์เบดหรือเปล่า อ๋อ เฮ้ย ปาได้ด้วยวะ เอาระเบิดไป โอ้โห แม่งปาเหมือนกัน โอ้โห มันปาระเบิด ไอ้เหี้ยมันหลบได้ อ๋อ มัน โอ้โห ก็มีปาทั้งหมดสี่ครั้งนะ ซึ่งเราจะโดนลุม อ๋อ เฮ้ยวันนี้กูจะได้ฆ่าไหมวะ ความแรงร้อยมันจะเป็นยังไง ไม่ต้องโอ้ ไอ้เหี้ยอันนี้มันโหมดอะไรวะ Deathmatch ใช่ไหม นึกว่าเป็นโหมดไอ้ชาว มัน บาร์ใช่ไหมงง อ๋อ อุ๊ยเชี่ยแม่งมีมีดบินเหมือนกันเนอะ เมื่อกี้มันหาว่าเราปานะซึ่งเราไม่ได้ปาร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อแบบถ้าปาฆ่าอ้าวเฮีย คุณนายเสื้อเพชรแม่งตอนแรกบาบาบา อะไรมึง ไอ้เชี่ยมันปาได้กี่รอบวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยทุบไม่ตาย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ไม่ไม่ตายนะเมื่อกี้ทุบทุบเลือดร้อยน่าจะเลือดร้อยสามสองครับไม่ตาย อุ๊เอ้าเชี่ย ไม่รู้ มีคนให้เอา มารีวิว โอ้โหอย่างนี้เลยนะ วันนี้จะจบกันไหมเนี่ย แล้วมันมีกระปาได้ อุ๊ย ใช่อ๋ออ๋อพวกกูเยอะว่ะ พวกกูเยอะว่ะโทษโทษ พวกกูเยอะเอ้ย พวกกูเยอะ ไม่ต้องพวกกูเยอะพวกกูเยอะ เฮ้ยเหี้ยปลา มาเลยปลา เฮ้ยมันปลาได้โอ้ โอ้ยเหี้ยปลาหาแม่มึงเหรอ ไม่ต้องไม่ต้อง สวยโอ้โหเหี้ย รอลุม เฮ้ยเอาเอาชิบหายละ มึงปลาเหมือนกันนะ มึงปลาได้กูก็ปลาเอ้าเหี้ยปลาไม่ได้ อู้โอ้โหแม่ง เหี้ยมีดมันเยอะกว่า อ๋อที่นี่บราซิลอะที่นี้บราซิล มามามา เอ้ย อ๋อไอ้เหี้ยทุบไม่โดน เออ มึง เฮ้ย สวย ไม่ต่ออุ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ย แม่งปลาได้เหี้ยหมวกหลุดหมวกหลุด ไม่ต้อง อุ๊ย อุ๊ยเชี่ยอ้าวนี่พูดละ มึงถอยดิ โอ้ยเชี่ย มึง เฮ้ยแม่งติดระเบิดกด ฮึบโอ้โหปาไม่โดนเฮ้ย อือตาย ถ่วงเวลาไปถ่วงเวลาไป เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมองไม่เห็น โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god เป็นไรนะ
เอาอยู่กับเอ็ม
<laughs>
เข้าห้องก่อนเนี่ย
ล็อกแน่ๆเลย
เอาอะไร แตะ
รองเท้าแตะเลย ทำไมวะ
ใช่อ่ะ
ทำไมวะ มึง
นี่เท้าแตะ
ตีนเปล่าเลย เนี่ย
แล้วรองเท้าแตะที่มึงใช้ไหม
<laughs> รองเท้าเอ็มเนี่ยไม่ใช่รองเท้ากู
เท้าเอ็มเหรอ
เออเอาไปเถอะ
แล้วมันทำไมมันลืมไหมล่ะ
<laughs> กูเอามาเนี่ยโอ้โหกูมาอยู่หอแรกๆอะแม่ง เออยืมไปเลยไม่เป็นไร เออ เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเยอะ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 หลบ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 เออ อ้าวเหี้ยตาย เฮ้ย <laughs> รองเท้าเป็ดเก่าจริงๆอะ เออ เออตายไปหนึ่ง ทึบ โอ้โห อยู่ไหน เหี้ยมีแฟลชแบงกูไม่ใช้ อ๋ออยู่ห้องเอ็มอะนะ
ห้องกูไม่ได้ห้องมึงนี่แหละ
อ๋อเหี้ยกูงง
Chain Slugger.
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ โอ้เอ้าตายเหี้ย ว่าเกมนี้น่าจะไม่ชนะวะ
ไปละ
ไปละโชคดีขับรถกลับบ้านดีๆเจอ แฟลชแบง อุ้ยเชี่ยมองไม่เห็นไอสัตว์โดนตัวเอง โอ้ my god get จีโด ถ้าใครบอกไม่มันก็น่าจะจริงนะฮะ เฮ้ยหลังตุย
Chain Stopper.
เอาเอามาคุคริ เอามาคุคริ เดี๋ยวหาเดี๋ยวเราข้ามเนี่ยอุ้ยมีโหด มึงคิดว่าเขาทำอะไรมึงไม่ได้เหรอ ฮะ อ๋อ เออ เอออ๋อ เออ อมอคุคริ โอ้มันลุมมันลุม ไอ้เหี้ยเอ้ยแฟดแบงไอ้จัด <laughs> คอน damage หนึ่งร้อยบ้าไปแล้วแต่มันทุบใครไม่ตายเลย ตุ้ม ตุ้ม คุคริ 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 คุคริไอ้เหี้ยแม่งลุ้นคุคริไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่ตายเป็นการแบบว่าเล่นแบบได้ลมสุดๆ โอ้ยไม่โดน มึงลุมโอ้ย มึงคุกคี อย่ามาคุกคี เออ แม่งห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล อืม
Chain Slugger.
เดี๋ยววะ เหลือแค่สามตัว เฮ้ยอมอคุคริ
Chain Slugger.
อมอคุคริ
Chain Slugger.
เฮ้ย เออ
Chain Slugger.
คุคริ เฮ้ย เออคุคริคุคริอันนี้มันเป็นมือนะฮะพูดคำๆมาเชยว่าอมอคุคริ
Chain Slugger.
คุคริอุ้ยหมวกหลุดนะ หมวกหลุดอ๋ออ๋อเออ
Chain Slugger.
เอา ไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์แบบ หกตายศูนย์แม่งสกอร์จะเท่าแล้วอีกคนเดียว เอาละเอาละฮะอมอคุครินะไม่ใช่มาอมอคุคริมันเป็นคอน hammer แต่ว่าชอบชื่อมีดหมอครับตาย เออสวย ยี่สิบเจ็ดวิถ้าเรารักษาระยะดีๆนะ เราจะชนะอย่างแน่นอน อุ้ยวับ ไอ้เหี้ยระเบิด เรานำละ คุคริ
Double kill.
ชนะครับผม ปาแม่ง บินได้ด้วย อ้าว ชนะชนะ เจ็ดดับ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 
Red team win.
ก็ขอเล่นตาเดียวแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะครับนี่ แต่ว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะ jackhammer damage หนึ่งร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวบอกให้น้องเปลี่ยนท้าได้ นะครับถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ